เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มีคนใช้ admin command เหรอ เดี๋ยวนะเพื่อน เราจะมาตามหา Huggy ตัวเล็กทำไมต้องแกล้งกันด้วยเนี่ย เอาละครับ เรากลับมาใน map Find the Huggy นะครับ ตามหาเจ้า Huggy แต่ว่า map นี้เป็นเจ้า Huggy ตัวเล็กนะฮะ ถ้ายังจำกันได้นะครับ map นี้เคยเล่นไปแล้ว รูปวาดน่ารักมาก มีอัปเดตมาใหม่เพิ่มเติมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่มอันนี้มาหรือยัง เวลาเราปลดล็อกแล้ว เราสามารถแปลงร่างได้ไหม อันไหนที่ผมปลดล็อกมาบ้างแล้ว น่าจะยังไม่ได้ นี่คือข้อเสียเลยนะฮะ คือปลดล็อกมาแล้วแต่ว่าแปลงกายไม่ได้นะครับ ไม่สามารถกดแปลงร่างได้ ต้องกลับไปที่เดิม เนี่ยรูปวาดน่ารักมาก เขาทำน่ารักดี แต่ละอันเห็นไหมฮะ อ๋อมีวัวนี่อันใหม่ นี่อันใหม่ มิวอี้ชิวี่ พริกลี่ ฟาโล เอเลียน Sans ก็มี แฟนซี่ โซนิกก็มีครับ เขาวาดรูปสวยมากอันนี้ มาตามหาดูทีละตัว น่าสนใจดีอันนี้ เมื่อกี้เหมือนจะมี admin command นะฮะ แล้วก็ผมโดนเตะออกจากห้อง <laughs> ไม่รู้ใครเตะออก เข้ามาห้องใหม่เหมือนจะไม่มีคนเลยใช่ไหมอ๋อมีแล้ว โอเค อ่ะ ครั้งที่แล้วมี3โซน มีโซนใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นฟาร์มนะครับ มาในโซนฟาร์มกับหุบเขา มี2ด้าน ในฟาร์มเจ้าวัวใช่ไหม skin เจ้าวัวเมื่อกี้ อยู่ไหน เจ้าวัว เจ้าวัว เอานี่ไง อ๋อมีกุญแจ ต้องใช้กุญแจเหรอ ยูชิวี่แต่ว่าต้องมีกุญแจ กุญแจอยู่ไหนล่ะ ในโซนฝั่งของฟาร์มมีแค่นี้นะฮะ มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย มีน้อยมาก ด้านนี้อะไร Inverty Maze อ้าว เขาวงกต ดูจากข้างบนก็ไม่ได้ ทางนี้ทางตัน ตรงไปเลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวซ้ายไม่ได้ ขวาวนมาตรงนี้ กลับมาที่เดิมใช่ไหม กลับมาที่เดิมหรือเปล่า กลับมาที่เดิม อันนี้ก็ตัน ข้างในสุด ด้านซ้าย แล้วก็อันนี้ก่อน อันนี้ก็ตัน อันนี้ ตันไหม ไม่ตัน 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 อันนี้สิ มาด้านนี้ได้นะฮะ แล้วก็โอ้โห ทางอย่างเยอะ อันนี้ อ้าว เจอแล้วนี่ไง Inverty เนี่ยฮะ ปลดล็อกมาแล้วคือตัวไหน Inverty ตัวใหม่ไหม น่าจะตัวใหม่เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มี Inverty คือตัวนี้ ในรูปน่ารักมาก เวลาจะปิดต้องเลื่อนขึ้นมาข้างบนก่อนนะฮะ แล้วก็ปิดตรงนี้ ปิดเลยไม่ได้ Inverty นะครับ มีเขาวงกตตรงนี้แล้วก็มีโรงนาตรงนี้นะฮะ ในโซนใหม่แล้วก็ด้านนี้เป็นหุบเขา ซึ่งกว้างมาก มี UFO ด้วย อ๋อ เอเลี่ยนหรือเปล่า เอเลี่ยนแน่เลย แล้วก็มีโซนเป็นพีระมิด เป็นคาวบอย ทีละหลังเลยมา ในบ้านทีละหลัง มีใครซ่อนอยู่ในนี้ไหม มีกี่ชั้น นี่คือธนาคาร นะฮะ หลังที่สอง อันนี้คือคุก เข้าไปไม่ได้ ถัดมา โอ้โห ตรงนู้น อลังการมาก เดี๋ยวค่อยไป ถัดมาเป็นร้านค้า นี่คืออะไรเนี่ย กดไม่ได้ใช่ไหม ร้านค้าฮะ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี อ้าว Huggy นายคือ แฟนซี่ Huggy แฟนซี่ Huggy เหมือนเลย เท่มาก โอเค โอ้มีบ้านตรงนี้อีก บ้านหลังเล็ก ในนี้ไม่มี หลังนี้ก็ไม่มี อ่าฮะ ไม่มีเลย แล้วจะมีบ้านไว้ทำไมเนี่ย ตรงนี้อะไรขาวๆ อ๋อ ก้อนหินหรือเปล่า เต็มไปหมดเลย เอ๊ะ อ๋อ โครงกระดูก ผมไปดู UFO หน่อย เอ๊ะ ตรงนี้สีส้มๆ คืออะไร อ๋อ มีไฟด้วย เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำ ลงไปได้ไหมเนี่ย ลองลงดู เลือดไม่ลดใช่ไหม เป็นบ่อน้ำที่ ว่างเปล่าฮะ ไม่มีอะไร ตรงกลางตรงนี้คืออะไรอ่ะ ขึ้นไปข้างบน ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่บ่อน้ำ แล้วให้มาทำไมเนี่ย มันต้องมีอะไรสิ ใช่ไหม มันไม่น่าจะเปล่าๆ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ UFO อยู่ตรงนี้ฮะ ขึ้นยังไง มันมีแสงปล่อยลงมาอยู่ วาร์ปได้ใช่ไหม ทางขึ้นอยู่ไหน มันต้องมีทางขึ้นสิ เอ๊ะ ขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงนี้ โอ้โอ้ ขึ้นไม่ได้อะ ทางขึ้นอยู่ไหนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นได้ โอเค ขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไปข้างบน โอ้ ตรงนู้นก็มีอีกฮะ โอ้ แมปกว้างมาก อ้าว ขึ้นไม่ถึง มีต่อไหมตรงนี้ ตรงนี้ได้ ขึ้นตรงนี้ ไม่ถึงแฮะ ขึ้นถึง ได้ละ ได้ละ โอเค แล้วก็ โอ้โห ต้องปากั้วเหรอเนี่ย ถึงไหมอ่ะ อาจจะต้องวิ่ง โอเค มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเอ้ย เหยียบกันได้ไหม ต่อตัวได้ไหม เอา ต่อตัว <laughs> เพื่อนมาพอดีเลยมาหลายคนเลย มันต่อตัวได้ มันต้องใช้คนอื่นช่วย <laughs> เพื่อนเราขอโทษเดี๋ยวลงไปช่วยขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อนไม่น่าจะได้อยู่ดีเพื่อนเอ้ย มันไม่ได้อ่ะไม่มีทางขึ้นไม่ถึงอยู่ดี เอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ฮาวฮาวเพื่อน เพื่อนทำได้ไง เพื่อนยังไม่ได้เหยียบเราเลยเมื่อกี้เพื่อนขึ้นไปให้ได้เพื่อนขึ้นไปให้ได้ ผู้ช่วยเรามาแล้ว <laughs> เฮ้ยมันไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ มันไม่ถึงอยู่ดีนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่มีพื้นที่ให้วิ่งอ่ะบนหัวนายเจ้าเบคอนทำยังไงดี เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นได้ฮะ โดนดูดตัวขึ้นมาขึ้นมัน UFO บน UFO โอ้นี่ไงเอเลี่ยน เฮ้ยกว่าจะได้ โอ้โห เก็บยากมากเลยเจ้าเอเลี่ยน เอเลี่ยน Huggy อ่ะขอบใจเจ้าเบคอนไอ้เขาสำรองมาก ช่วงนี้ไม่ได้ฟาร์ม Pet Simulator เลย รออัปเดตอยู่ อาทิตย์หน้าไม่รู้จะมีอัปเดตไหมนะฮะเฮ้ยเอเลี่ยนยังไม่ได้ดูขอดูเอเลี่ยนก่อน เอเลี่ยนนี่น่ารักน่ารัก ขนปุกปุย ฟาโรห์หรือเปล่าข้างในในพีระมิด แต่ไม่ใช่นะสีไม่เหมือน อ๋อนี่ฟาโรห์อยู่นี้ แล้วนี่คืออะไร อ๋อเป็นรูปปั้นเฉยๆโอ้หน้าบึ้งด้วย อันนี้คือปลดล็อกไม่ได้ใช่ไหม ปลดล็อกไม่ได้ฮะอันนี้ ฟาโรห์อยู่ตรงนี้โอเคมี obby หน่อยๆ For guys ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยข้างบนมันติดพื้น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  ผมว่าต้องกระโดดตรงนี้ไปถึงนู้นเลยถึงไหม ไม่ถึง ข้างบนมันติดอันเนี้ย เพดาน อ่ะฮะ มาเร็วอันนี้มาเร็ว อันนี้ เย่ ฟาโล Huggy นี่ หน้าโกรธเชียว อ๋อเหมือนกับอันนู้นหน้าเดียวกัน อันเดียวกันแต่คนละสีอันนี้ตัวใหญ่ ฟาโล Huggy ในรูปวาดเป็นยังไง รูปวาดคือ อันนี้ <laughs> นี่ หน้าบึ้งหน้าบึ้ง สวยเขาว่าสวยชอบ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรสีฟ้าอ๋อ Sans Sans ใช่ไหมนี่ไง เจ้า Sans เจ้า Sans เย่ เจ้า Sans Huggy ชุดใช่ดวงตาใช่ Sans นี่เท่มาก ข้างบนแถวนี้มันมีอีกหรือเปล่ามันกว้างมากเลยเอ้ยนี่อะไรโดนัทโซนิกแน่เลย ชัวร์ โซนิก <laughs> มาใน map โซนิกฮะเขาก็ทำ map กว้างดีนะ ว้าไปนู่นว้าไปนี่ ข้ามได้ไหมเนี่ย ถึงอยู่ กระโดด กระโดด ถึงแล้ว โซนิก ฮ่าฮ่ารูปวาดโซนิกเป็นยังไง โซนิกคืออันนี้ ข้างในคืออะไร ปืนใหญ่เหรอ ข้างในคือ เอ้า อ๋อ ปลากั้ว นี่ไงกริฟฟินฮะ โอ้โห ในรูปอย่างเท่ กริฟฟิน แต่ว่า โอ้โห มันต้องดูอย่างนี้ มันต้องเดินแบบนี้ใช่ไหม มันมองไม่เห็นอะ สีเหลืองๆอ่อนๆ อันนี้ ตามทางไป กระโดด โอ้โห อ่ะ แล้วก็ มันมีกี่อันเนี่ย อันนี้ แล้วก็อันไหนต่อ อันไหนต่อเนี่ย มันหมดแล้ว อ๋อ เหยียบตรงนี้ โอ้โห อันนี้ แล้วก็อันนี้ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว อันนี้ เดี๋ยวเพื่อนจะเบียดมาสิ มองไม่เห็น เฮ้ย <laughs> อันนี้นะ แล้วก็ <laughs> ต้องวิ่งอ่ะ ทำไมเนี่ย เตรียมตัว กริฟฟิน Huggy อย่างเท่ตัวนี้อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ